เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน
มานี่คือเป็น
ที่ฉัน
งานอาสาจริงๆค่ะ ก็ มาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้วเราก็คิดว่าคนที่เข้าไปกราบพระบรมศพเนี่ยทุกคนเนี่ยก็คือมีความตั้งใจมา แล้วก็มารอเป็นเวลานานๆหลายชั่วโมงนะคะ บางคนหิวข้าวเป็นลม บางคนร่างกายไม่พร้อมแต่ใจเนี่ยพร้อมนะคะ ก็พยายามที่จะเข้าไปกราบให้ได้ บางคนเนี่ยเดินผ่านทุกเต็นท์เลยค่ะ เพราะว่าไม่สบาย แต่ก็แบบใจเนี่ยสู้ แต่ร่างกายไม่พร้อมความดันตก แต่ขอจะไปให้นอนพักหรือว่ามาวันหลังก็ไม่ยอมก็คือจะต้องไปให้ได้นะคะ ก็จะเห็นว่า จิตใจคนไทยเนี่ยก็คือ รัก พระเจ้าอยู่หัวทุกคนนะคะ แล้วก็ ตั้งใจที่จะ มากราบท่านอย่างน้อยก็1ครั้งต่อชีวิตนะคะ
เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ
ทั้งแพทย์พยาบาลเองก็ตามนะคะ
แต่ไม่รู้จะ
ที่จะต้องมาออกหน่วย พวกเราก็ยินดีที่มาออกหน่วยนะคะ โดยที่ไม่คิดว่า เป็นภาระนะคะ เวลาว่างเราก็มากันนะคะ ก็มาด้วยความเต็มใจก็คือมาช่วยเหลือ พี่น้องชาวไทยทุกคนที่มาร่วมงาน แล้วก็เกิดตกทุกข์ได้ยากหรือเจ็บป่วยนะคะ เราก็ช่วยนะคะ ช่วยทุกอย่างค่ะ แม้กระทั่งยา น้ำอาหารนะคะ หรือจะมา ถามทาง หรือว่ามาขอนั่งพัก ปวดเมื่อยนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยทุกอย่างเราก็ให้ความช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ
โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้
จริงๆถ้าเรามองเรื่องของความรักเนี่ย
แต่ไม่รู้จะ
ส่วนใหญ่เราก็จะมองว่าเป็นเรื่องของคนสองคน ใช่ไหมคะที่ว่ามีความรักให้กันและกันก็จะมีทั้งการให้ แล้วก็การรับ นะคะไม่พร้อมๆกัน นะคะ แต่ก็จะมีความรักอีกหลายรูปแบบ ที่จะมีแต่การให้อย่างเดียวโดยไม่คิดถึงว่าเราจะต้องเป็นฝ่ายรับด้วย ก็จะเห็นความรักอันยิ่งใหญ่ ซึ่งของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านได้ทำให้กับปวงชนประชาชนชาวไทยนะคะซึ่งท่านทำด้วยความรักที่ไม่หวังผลสิ่งตอบแทน นะคะแล้วก็ท่านทำมาเรื่อยๆ นิยามคำว่าปิดทองหลังพระ ก็จะได้เห็นความมหัศจรรย์นะในปัจจุบันนะคะก็จะเห็นว่าคนไทยเนี่ยจากเดิมที่ทะเลาะกัน แล้วก็ ขาดความสามัคคีปรองดองกัน ทุกวันนี้ก็กลายเป็นว่ามีความสามัคคีรักกันนะคะแล้วก็จะเห็นว่ามีคนที่จะคิดทำความดีโดยไม่หวังผลสิ่งตอบแทนมากขึ้น นะคะก็จะเห็นได้จากมีจิตอาสาต่างๆนะคะมาช่วยในงานสนามหลวงโดยที่ไม่ต้องร้องขอนะคะทุกคนก็มาด้วยความเต็มใจ ทุก งานแม้แต่งานเก็บขยะ นะคะงานช่วยพาคนแก่ข้ามถนนนะคะงานอาสา จักรยานยนต์อาสาที่รับส่งคนฟรีนะคะบางทีนี่รถจักรยานยนต์บางคันนี้ราคาเป็นล้านนะคะแล้วก็มารับ คนที่มางานนี้ฟรีนะคะ
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
ก็คิดว่าจะเป็น นิมิตหมายที่ดีค่ะ เดิมเนี่ยทุกคนก็รู้จักแต่ว่าตัวเองจะต้องเป็นคนรับ ตัวเองจะต้องไม่เสียเปรียบ จะต้องได้เปรียบคนอื่น หรือว่าไม่เอาเปรียบแต่ก็ห้ามเสียเปรียบ แต่ตอนนี้ก็คือจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยรู้จักการให้ รู้จักการเสียสละ รู้จักเรื่องของการประนีประนอมนะคะ อย่างดูง่ายๆเนี่ยเมื่อก่อนถ้าขับรถเนี่ยขับเร็วหรือปาดหน้ากันนิดหน่อยก็ ไม่ยอมละอาจจะมาตีกันหรือตีรันฟันแทงหรือทะเลาะกัน เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าช่วงหลังที่คนขับรถนี่คือง่ายขึ้น ทุกคนมีการให้ทาง มีระบบระเบียบมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่สนามหลวงนี่ก็จะเห็นนะคะว่า บางคนเนี่ยมาจิตอาสา บางคนก็มาจิตอาสาเสร็จแล้ว ตอนเย็นก็เข้าไปกราบพระบรมศพ เรารู้ว่าญาติผู้ใหญ่เราอยู่ตรงนี้ ยังไงถ้ามีเวลาว่างก็ต้องเข้าไป แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักด้วยนะคะ ที่คนเนี่ยรักในหลวง เขาก็เลยอยากที่จะ มาส่งหรือมากราบท่านเป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร